สวัสดีครับ ตอนนี้ก็จะมาอธิบายเรื่องเซ็นเซอร์นะครับ ว่าขั้นตอนการเซ็นเซอร์ในขณะที่เราทำการโปรแกรมเหรียญหรือการตั้งค่าเหรียญใหม่ เขามีหลักการอย่างไรครับ ที่จะสามารถตั้งค่าเหรียญใหม่ได้ หรือโปรแกรมเหรียญ ขั้นตอนเขาจะโปรแกรมกันอย่างไรนะครับ ส่วนตอนที่แล้วก็จะเป็นเซ็นเซอร์ขณะที่รับเหรียญครับ ขั้นตอนเซ็นเซอร์ขณะรับเหรียญครับที่สำหรับตอนที่แล้ว ตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนเซ็นเซอร์ขณะโปรแกรมว่าเขาทำงานกันอย่างไรครับ ในกรณีนี้เราตั้งเหรียญนะครับสำหรับยี่ห้อ เอส จี รุ่น เก้า นะครับ ตรงนี้จะมีสตาร์ทนะครับ ถ้าเราผลักสวิตช์มาที่สตาร์ทนะครับ ก็จะเป็นการใช้งานปกติครับ แต่ถ้าเราผลักปุ่มมาที่เซตแล้วกดปุ่ม tag สวิตช์อย่าแช่นะครับ ถ้าแช่จะเป็นการล้างเหรียญนะครับ ให้กดแล้วปล่อยทันทีนะครับ อย่าแช่ ถ้าค้างไว้ประมาณ สาม วิมันก็จะล้างเหรียญไปหมดเลยนะครับทำให้เราจะต้องตั้งใหม่ ในกรณีที่เป็นเลขหนึ่งก็จะเมื่อกดปุ่ม tag สวิตช์ค้างไว้มันก็จะล้างเฉพาะเหรียญหนึ่งบาทนั่นนั่นเองนะแล้วก็กดตรง tag สวิตช์ให้เป็นเลขเหรียญตามที่ต้องการนะครับ กดครั้งหนึ่งก็จะเป็นเลขหนึ่งกดอีกครั้งก็จะเป็นเลขสองนะครับ ในกรณีที่เราตั้งหนึ่งเหรียญหนึ่งบาทนะครับ มันจะขึ้นเลขหนึ่งอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะทำการหยอดเหรียญลงไปครับ ในขณะที่เราหยอดเหรียญลงไปนั้นแหละครับ เหรียญก็จะไปผ่านนะครับ ตัวเซ็นเซอร์นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโฟโต้ทรานซิสเตอร์นะครับ ส่วนฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น red infrared นะครับที่บอกในตอนต้นนะครับ มันส่งแสงถึงกันตลอดเวลานะครับโฟโต้ทรานซิสเตอร์ตัวดำๆนะครับ ส่วน red infrared จะเป็นตัวใสๆขาวๆตัวใสแหนวเลยนะครับ มันจะทำการส่ง red infrared จะทำตัวใสๆนะครับ จะที่ฝั่งนี้จะส่งแสงให้โฟโต้ทรานซิสเตอร์นะครับ ซึ่งเป็นตัวดำๆนะครับ ตลอดเวลาทำให้โฟโต้ทรานซิสเตอร์นั้นมีโอห์มที่ต่ำอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับ ดังนั้นเมื่อเราหยอดเหรียญบาทผ่านมานะครับ จังหวะที่มันผ่านนะครับ มันก็จะไปตัดกับเซ็นเซอร์นะครับ แสงที่เซ็นเซอร์ส่องถึงกันนั้นก็จะไม่สามารถส่องถึงกันได้อีกโฟโต้ทรานซิสเตอร์นะครับที่เป็นสีดำนะครับทำให้มีโอห์มที่สูงนะครับทำให้แรงไฟเปลี่ยนแปลงไปนะครับ โอห์มสูงเปรียบเสมือนตัดขาดออกจากกันนะครับ ดังนั้นก็จะเกิดแรงไฟที่เปลี่ยนแปลงนะครับ เปลี่ยนแปลงในขณะที่เหรียญผ่านนะครับ ถ้าเหรียญบาทเนี่ยเวลาผ่านไปผมสมมุติว่าผ่านไปเนี่ยใช้เวลา สิบ millisec ในการผ่าน เมื่อผ่านไป สิบ millisec นะครับ แสงมันก็จะถึงกันนะครับทำให้โฟโต้ทรานซิสเตอร์สีดำๆกลายเป็นโอห์มต่ำขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ จังหวะที่โอห์มสูงนะครับ แรงไฟก็จะเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับ เขาก็จะจับเวลาที่ เหรียญมันผ่านไปนะครับ ว่ามันเปลี่ยนแปลงนะครับ จังหวะที่มันเป็นโอห์มสูงนะครับ ตัดขาดออกจากกันนั้น จังหวะนั้นนะครับ เขาก็จะรู้เลยได้เลยนะครับ ว่าเหรียญเนี่ยผ่านตัวเข้าไปเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ โดยการรู้จากแรงไฟที่เปลี่ยนแปลง ถ้าเหรียญผ่านไปโดยใช้เวลาสมมติ อันนี้เป็นเหรียญบาง ใช้เวลา เก้า millisec เมื่อผ่านไปก็คือใช้เวลาในการเปลี่ยนแปลงของแรงไฟ เก้า millisec คือจังหวะนั้นก็คือหมายความว่าเป็นโอห์มที่สูงมากนะครับ เปรียบเหมือนฉนวนเลยนะครับ ตอนนี้ทำให้เกิดแรงไฟเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับ การเปลี่ยนแปลงนั้นใช้เวลาเท่าไหร่ครับ เมื่อเหรียญผ่านไป ใช้เวลา เก้า millisec เมื่อผ่านไป เก้า millisec เหรียญหลุดพ้นไป แสงก็สามารถถึงกันได้อีกครั้งหนึ่ง และอินฟราเรดก็จะส่องมาที่โฟโต้ทรานซิสเตอร์ที่เป็นสีดำทำให้โอห์มต่ำอีกครั้งหนึ่ง เขาก็จะเอาโอห์มที่ขณะที่โอห์มสูงนะครับที่ผ่านไป เก้า millisec นั้นนะครับไปเก็บไว้ใน สองสี่ ซี หนึ่งหก นะครับ ตัว MICROCONTROLLER ก็จะเอาค่านั้นไปเก็บไว้ที่ สองสี่ ซี หนึ่งหก ครับ ก็จะทำการเก็บไว้ที่ ไอ ซี หน่วยความจำ สองสี่ ซี หนึ่งหก ตรงนี้นะครับ ตัว MICROCONTROLLER นะครับ ก็จะรับรู้แรงไฟที่เปลี่ยนแปลงนะครับ ที่ตะกี้นะครับที่หยอดลงไปเป็นเหรียญบาง เก้า millisec นะครับ มีแรงไฟที่เปลี่ยนแปลงอยู่ เก้า millisec เขาก็จะเอา เก้า millisec นั้นนะครับ มาบันทึกลงใน ไอ ซี หน่วยความจำเบอร์ สองสี่ ซี หนึ่งหก ที่อยู่ตรงนี้นะครับทำให้ครั้งต่อไปเมื่อเราหยอดเหรียญบาทบาง เป็นเวลา เก้า millisec ปุ๊บหยอดปุ๊บตรง เขาก็จะรับรู้จากโดยเขาจะเอาข้อมูลมาจาก สองสี่ ซี หนึ่งหก อีกทีนะครับ ซึ่งก็จะทำการให้ซึ่งจะทำการปล่อยพันออกมาหนึ่งลูกนะครับ เพื่อแสดงว่าเป็น หนึ่ง บาทนะครับสำหรับตัวหยอดเหรียญแบบทุกเหรียญนะครับยี่ห้อ เอส จี รุ่น เก้า นะครับ จะต้องหยอดถึงทั้งหมด สิบ ครั้งนะครับ หมายความว่าใช้เหรียญเดียวนะครับ หยอดทั้งหมด สิบ ครั้งซ้ำๆไปนะครับ ก็จะมีการแบบประมวลผลว่า สิบ ครั้งนะครับ เมื่อหยอดครบ สิบ ครั้งปุ๊บ ก็จะขึ้นตัว F ขึ้นมาครับ พอขึ้นตัว F ขึ้นมาพร้อมเสียงปี๊บๆนะครับ นั่นก็แสดงว่าเขาได้ทำการบันทึกลงไปแล้วนะครับ เมื่อบันทึกเสร็จแล้วเขาก็จะขึ้นเป็นเลขศูนย์นะครับ แล้วจากนั้นเราก็กดปุ่ม tag switch ต่อไปนะครับ กดเป็นครั้งแรกเป็น หนึ่ง สอง สาม กดไปเรื่อยๆครับ กดปล่อย กดปล่อย กดปล่อยไปได้ตามเหรียญที่ต้องการ สมมติเราต้องการเหรียญห้าเราก็กดไป ห้า ครั้ง มันก็จะขึ้นเลขห้าตรงนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ทำการโปรแกรมเหรียญห้าต่อไปโดยการเอาเหรียญห้ามาใส่ได้นะครับ การทำงานก็คือการจับแสงอย่างที่บอกนะครับ ถ้าเป็นเหรียญห้านะครับมันก็จะไหลลงมานะครับ สมมติเอาเหรียญห้าบางนะครับ เหรียญห้าหมาเหรียญเหรียญห้าหนาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า millisec ถ้าเหรียญห้าบาท อันนี้คือประมาณเอานะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ ทีนี้ถ้าเกิดเอาเหรียญห้าบาทบางมาสมมติใส่ลงไปนะครับ แล้วเรากดตรงนี้ให้เป็นเลขห้าก่อนนะครับ แล้วก็หยอดลงไปเหรียญมันก็จะผ่านเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับ ในจังหวะแรกนี่มันจะส่องแสงถึงกันนะครับทำให้โฟโต้ทรานซิสเตอร์มีโอห์มที่ต่ำ พอเหรียญห้าผ่านปุ๊บก็จะมาตัดเซ็นเซอร์แสงเลดอินฟราเรดก็ไม่สามารถส่องมาที่โฟโต้ทรานซิสเตอร์ได้ทำให้โฟโต้ทรานซิสเตอร์มีโอห์มที่สูงมากทำให้เกิดแรงดันไฟที่เปลี่ยนแปลงเป็นตรงกันข้าม จนในที่สุดเหรียญก็ไหลผ่านไป หลังจากเหรียญผ่านไปเลดอินฟราเรดก็จะสามารถส่องแสงมาที่โฟโต้ทรานซิสเตอร์ได้อีกครั้งทำให้โฟโต้ทรานซิสเตอร์มีโอห์มที่ต่ำลงอีกครั้งหนึ่งตัวตัวอะไรครับ ตัว MICROCONTROLLER ตัว MICROCONTROLLER ตัวที่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะรับรู้ความเปลี่ยนแปลงของเซ็นเซอร์นะครับ ว่าไหลมาผ่ามาใช้เวลาเท่าไหร่ สมมติใช้เวลา ยี่สิบสาม millisec เขาก็จะเอาค่า ยี่สิบสาม millisec นะครับ ดาวน์โหลดค่า ยี่สิบสาม millisec ใส่ ไอ ซี เบอร์ สองสี่ ซี หนึ่งหก ตรงนี้ ซึ่งเป็น ไอ ซี แปดขานะครับ เขาก็จะเอาข้อมูลลงไว้ในนี้เป็น ไอ ซี หน่วยความจำ เขาก็จะจำค่าไว้ จากนั้นตัวนี้นะครับ MICROCONTROLLER เมื่อเวลาทำงานก็จะต้องเอาข้อมูลจากในนี้มานะครับ เก็บไว้ในตัวนี้ เก็บไว้ใน MICROCONTROLLER เป็นเบอร์ เอ็ม บี แปดเก้า เอฟ สองศูนย์สอง ครับ เพื่อทำการเปรียบเทียบเหรียญนะครับ ในกรณีที่เปิดไฟครั้งแรกนะครับเขาก็จะไปเอาข้อมูลมาเก็บไว้นะครับ เมื่อเก็บไว้แล้วก็จะสามารถทำการเปรียบเทียบได้โดยง่ายนะครับ การทำงานของโฟโต้ทรานซิสเตอร์นะครับ การทำงานของตัวนี้ก็จะคือ แอล อี ดี นะครับ ที่ปล่อยแสงเลดอินฟราเรดนะครับ ตัวนี้สีดำก็จะเป็นโฟโต้ทรานซิสเตอร์นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือโฟโต้ทรานซิสเตอร์นะครับ จะมีทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ โฟโต้ทรานซิสเตอร์ สอง ตัว แล้วก็ เลด แอล อี ดี อินฟราเรด สอง ตัว ตัวหนึ่งก็จะอยู่ตรงนี้ และอีกตัวหนึ่งก็จะจะจะอยู่ที่ตรง อยู่ที่ตรงนี้นะครับใสๆตรงนี้ก็จะฝังไว้ตรงนี้นะครับ เมื่อเราเราปิดฝาเข้ามาตะกี้ผมเปิดฝาออกมานะครับที่ถ่ายดูตะกี้ ทีนี้ขามก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเลดสีนี้นะครับ สีใสๆนี่นะครับ เป็นเลดอินฟราเรดนะครับ อันนี้เลดอินฟราเรดก็จะปล่อยแสงปิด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 ไปฝั่งนี้นะครับ แล้วอันนี้วงจรนะครับ มันก็จะต้องมาประกบอยู่ตรงนี้นะครับ เลดไอตัวนี้เป็นเลดตัวรับโฟโต้ทรานซิสเตอร์ มันก็จะมาโปะอยู่ตรงข้ามเลยนะครับ มันจะมีรูเจาะถึงกันนะครับ ส่งแสงตลอดเวลานะครับทำให้รับรู้กันนะครับ ว่าเหรียญผ่านไปใช้เวลาเท่าไหร่ การทำงานก็แค่นี้เองครับ นี่ก็คือการทำงานของเซ็นเซอร์นะครับขณะโปรแกรมเหรียญลงไปนะครับ หรือโปรแกรมเหรียญใหม่นะครับ เข้าไปในกรณีที่มีเหรียญใหม่ออกมาในท้องตลาดนะครับสำหรับตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ